มา พามาเก็บเห็ดเหลืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัดจังไว้จังสีสักกันเด้อ พุ่นนะ ดอกไอ้ทรงเบิ่งมันคือมันขาดน้ำนี่แหละจ้ะ พุ่น งัดกวางอย่างเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่น มักจะมักรุ่นนี้แหละมันแสบ กำลังขาเหลืองๆกำลังอ่อนๆซะละ จะขึ้นมาเถอะ พุ่นเดี๋ยวจะพา งัดกองไว้งัดกองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยดอกเล็ก <laughs> ดอกเล็กดอกใหญ่กับบ้านฉัน ฉันมาทีไรฉันก็ฟาดเรียบสุดอก
ลำธารฉันได้ชมเชย
แต่ฉันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้ซ้ำนี่มาถามต่อนะ
<laughs> แม่พี่น้อง มามามาได้มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in DENMARK และก็
น้องไปได้อันดอก
มาดามเห็ดมัสลูมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ผึ้งหวานมาดอกนึงด้วย
เมื่อกี้ย่างขึ้นมางัดเห็ดอันพากันงัดงัดเห็ดเหมือนเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเลือดมาอยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเสียมาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวผ่านงัดกัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาสิพามาลุยดงเห็ดดำเด้อเอื้อนกำลังโจกแล้ว
จกแล้วจกแล้ว
โจกโจกกันคุณ
งัดพ่อแม่พี่น้องงัดกองงัดกองเลยน้องเอ้ย จังมาไล่เก็บขี้ฝุ่นจังไรมา
มาเป่างัดพ่อแม่พี่น้องมันมืดแล้ว
มันสิมาลีลาวดีอยู่บ่ได้ มันลีลาวดีจังไดก็มืดค่ำหมดแล้วนี่
อีลีนบ่จ้ะ
งัดกองไว้แล้วจังมาเล่มเอานั่นอันนั้นอันสั้นขี้ฝุ่นมันอีกทีนึงเอา ยังไง มักขาเพิ่นนี่แหละ ขาเพิ่นน่ะอ่อนๆเหลืองๆเนี่ย พุ่น
มาด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายอยู่ได้นี่
หลายอยู่
ตัดขาเห็ดผึ้งหวานเปิดคลิปมากก็ตัดขาเห็ดผึ้งหวานให้เบิ่งก่อนเพราะว่าไปเล่มกี่เก่าเพิ่นได้มาดอกหนึ่ง
<laughs> ให้เล่นขี้เข้า
พอได้ตีนก่อน
เมื่อกี้ย่างมากก็งัด แต่ผู้ละดอกสองดอกอยู่แหละพ่อแม่พี่น้อง พอได้ชื่นใจเนาะ
เห็ด
งัดเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ผสมผสานกันไปแน่พ่อแม่พี่น้องเลย
กันจากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไปเห็นบ่ไป
แต่ละตนเนาะ
อืม ดอกซ้ำนี่แหละแซ่บ
แซ่บอุ้ยแกงมันจะจังแซ่บพักแท้
สดเหลือแต่ไล่ถุงแล้วเว้ย ไล่ถ้วยแล้วเว้ย
นะเดี๋ยวสิได้แกงให้กินอีก แกงกิน แซ่บคัก อ่อนๆรุ่นนี้มันก็แซ่บแซ่บคนละแบบเด้อ แต่ว่ารุ่นแก่ๆน่ะเฮ็ดแหนม
แมน
รุ่นนี้เราต้องแกงอย่างเดียว
แมน
หมกใส่หน่อไม้ก็แซ่บอยู่ เห็ดตัวนี้เก็บหลายปานใดก็บ่เคยย่าน ยุบดีไปตั้งไหน <laughs> ยุบดีแห้ง
โอ้งัดมวนเอาละหายไป
ม่วนบ่
มวนมวนมวน
<laughs> เป็นปืนเป็นปีบอยู่ใหญ่
สุดยอดอีหลีกันยังวะ
ห้อยเพิ่นมางัดแล้วนี่
มันใส่ห้อยมันใส่ห้อยพี่ละไหม
จ้ะ เจ้างัดข่อยงัดได้คือกัน
ได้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  เจ้างัดรถนะเขาบ่ย่านดอก <laughs> ปานอันถอนหญ้าในอันป่าบักทั่วดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยงามตัวละ
งามมันแล้ว
เดี๋ยวเฮาไปงวดหน้าเฮาต้องไปเก็บตัวที่เฮาจงไว้นะป่าเห็ดหนังไก่เนาะ
แม่น
อุ้ย คือสิเก็บม่วนคักพี่น้อง
ก็สิเป็นพืชอยู่ป่านี่แหละ
อุ้ยขาเรากรอบกรอบขาเราใหญ่
ขากรอบ
อืม เก็บม่วนก็นายเลย
สิตั้งกล้องกะย่านพวกเจ้าบ่เห็นนำพ่อแม่พี่น้อง
บ่บ่แพ้ก็ลองตั้งแล้วมันค่อมค่อมกล้อง
บ่คือเห็นน้องตั้งยังบ่คือคัก
บ่
<laughs>
เจ้าของนั่งค่อมอยู่
เออ สิเอาแบบใดล่ะประเทศนี้
ได้เก็บจั่งซี้ตัว
<laughs> แบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องพวกจอยนี่
แบบนี้ล่ะ
ถือกล้องทรหดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
แขนก็ปวดอยู่
อดเอาเท่าแล้ววะติเพื่อพ่อแม่พี่น้อง พากันเฮ็ดได้ซุอย่างเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้คืออย่างหนึงคือตีลังกาเก็บบ่ได้อันนี้
<laughs> วายผู้ใดสิไปตีลังกาเก็บ
<laughs> หัวเราะซะเถอะ
ก็คือสิบ่ว่ามาเด้อพี่น้องสิพาตีลังกาเก็บเห็ดบ่แม่นเด้อ
<laughs> เก็บธรรมดาโลกไม่จำตีลังกา
มันตีบ่ได้แล้วพี่น้อง
พูดเห็นบ่อีน้องเห็นบ่
จ้ะ
พูด
เฮ้ยเพิ่นเก็บแบบเป็นกองห้องน้องเขากระตาเรียบร้อยแล้วใหญ่เอ้ย
เอ้ย พูด
ลงตะกร้าไปแล้ว
ลงไปโลดเนาะ เดี๋ยวกองไว้เองจังสิมาสะลงกัน
จ้ะ
ตาทีเดียว
นี่แล้วก็เฮ็ดของใหญ่เอ้ย
<laughs> เป็นหยังพวกเจ้าคือหลุมแปงแงงอยู่ผู้ใดมาสูนเจ้างาใหม่ติ <laughs>
เป็นมันงาใหม่คนย่างเหยียบแล้ว
จังว่ามันดอกน้อยเขาบ่เห็นเขาเจ้าก็สิเหยียบ นั่นนี่ละนาดตัว ขานี่กรอบดีขนาด
อืมกรอบคักเลย
จวดอีหลี เอ้าเนาะ จะมันยังดอก
เดี๋ยวจะได้แกงกินเลยแหละเนี่ย เดี๋ยวจัดการแกงเลย
เอ้าลืมซื้อไข่ ว่าจะไปทอดใส่ไข่พะนะ
โอ้ยแซ่บคักเลย
เฮ้ย
ขัวใส่ไข่เนี่ย ขัวแล้วถ้ามีผักอีตูใส่คักแบบว่าเขาเอิ้นอูน่ะแม่เอ้ย
อืม
ย้อนผักอีตูใส่ ใส่ข้าวคั่วในจักหน่อยว้าย แซ่บ
เอาติ
อืม
ใส่ข้าวคั่วนำอยู่ ปานเสียงถอนกาพ่อแม่พี่น้องเลย พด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 
แซ่บๆ
ถอนออกมาเห็นขาเพิ่นเหลืองๆเลยโอ้ยมีความสุขขนาด
มีความสุข
พวกเจ้าบ่สุขแต่ข่อยสุข
สุขนำกันพ่อแม่พี่น้องว่า
ม่วนนำกันสุขนำกัน
ถ้าเฮ็ดหยังก็ม่วนก็มีความสุขนำพี่น้อง
แม่นนะ
เพิ่นว่าไว้เพิ่นได้บอกมาไว้ อ่านอยู่เด้อคอมเมนต์น่ะบ่ได้ตอบแต่ก็อ่านอยู่เด้อจ้ะตอบแน่บ่แตบตอบแน่แตบ
<laughs> เตียบเนี่ย
<laughs> มันคือจังถ้ากาสี่สิบหนึ่งคือพากันเว้าผิดเว้าถูกฮะ
นั่งอยู่นำกันย่านกันเว้าแย่งกันเว้าพ่อแม่พี่น้อง
หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักสิเว้าภาษาอิหยังแหน่แต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้องก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ
มันมันก็เลยสับสนปนเปเหหันไปเลย
แม่น แม่น
เออมันสับสนปนเปเหหันไปเลย เก็บกัน สุดยอดอีหลีเด้อ ปีนี้นี่ปีทองของการเก็บเห็ดละเอียดเนาะ
แม่น
เฮาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตลอดเลยนี่
เก็บคักเก็บแน่ได้ปีนี้
แต่ว่าเห็ด คักทุกเห็ดเอ้า เนาะ
แม่น
เห็ดผึ่งเกาลัดปีที่แล้วบ่ค่อยได้เก็บปีนี้ก็เก็บคักเก็บแน่ เห็ดนางรมนี่ทั้งคัก
จัดเต็มเลยปีนี้ ปีนี้เราเริ่มต้นด้วยจากเห็ดนางรม
แม่น คัก เก็บตั้งแต่หน้าหนาวจนว่าหน้าร้อนจนว่าสิจบหน้าร้อนแต่ว่าบอกก็บอกไปจอบเบิ่งบ่ทันออกแล้วเบิดเบิดเขตหน้าร้อนไงต้องรอหน้าหนาวบัดนี้
อืม
จะสร้าง
ปล่อยเพิ่นพักผ่อน
แล้วพักผ่อนถอน
เพิ่น holiday เนี่ย
แล้วก็สิว่าโอ้ย
เอาละพวกเธอ
เก็บคักเก็บแน่ ก็จงไว้เก็บหน้าหนาวเนี่ยเอาโอเคจัดไป สิบ่มถอนเขาบ่ม แต่ว่ามันน่ะก็เห็นอยู่เนาะแต่ว่าเราบ่เก็บ
อืม
เพราะว่าสิไปทางอื่นก็เลยมีการใจดีนะเอาไว้คนนึงมาเก็บให้เนาะเออ ไปกันต่อ มีการใจดีด้วยพี่น้องค่ะ
พุ่นพุ่นน่ะเธอเบิ่งดูพุ่นน่ะ
จ้ะ
กองจุ่มๆอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
ดีงาม
เลือดขนาด
จัดไป
ห้องเสียงถอนหายใจแบบ พุ่นน่ะ
อืม ของน้องนะลงกับตาไปแล้วเรียบร้อย
ของผีแล้วสิได้ไป อย่าเศร้าขี้เหนียวมาลงกับตาจักบาทกัน
อืม แต่ว่ามันอันนี้เฮา มันบ่ค่อยหลายปานใดมันก็เฮ็ดบ่ยากปานใดดอก
แม่น
แต่มันก็บ่ค่อยเปื้อนปานใดนะ
บ่บ่เวลาดึงขึ้นมามันก็ขามันขึ้นมาอยู่หญ้าบ่ค่อยขึ้นมาปานใด
อืม แม่น เนี่ยสังเกตเบิ่งบ่ค่อยเปื้อนปานใดเนี่ย
เพราะว่ามันนั่นมันอยู่กลางอันอันนี้เลย
แม่น
กลางแจ้งเลย
ตัวนี้ส่งเหี่ยวคักเอะ เหี่ยว ตรงนี้เหี่ยวคัก บ่ค่อยสดไหม โอ้ย
พุ่นน่ะยามพัฒนาเธอพุ่นน่ะ
อืมกำลัง
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเอ้ย
ยับเข้ามาเอา
เก็บเป็นกองไว้กองไว้พุ่น เดี๋ยวเอาเขากระตาจักบาทก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเอาเขากระตาแล้วของเรียนทั้งกองเจิมเจิมอยู่นี่พุ่นแล้วเบาปานลาย <laughs> คือแท้เด้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ็ดเขากระตาจักบาทกันจ้ะ มาน้ำกันเจ้าของกับซอยอันเอ้ยเด่นเก็บเอาเฮ็ดขึ้นมา ว่าไปลักเก็บมาได้ยามเมือง โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้อง
แล้วก็วิ่นแล้วก็งงกันแล้วเราก็ หิวข้าวเนาะ
อืม พอได้พากันกินข้าวอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลิกงานมาก็เลยเขาปลาหลุด ทรหดอดทน
เพราะว่าหยัง
อ๋อ
มันมันบ่มีเวลาไปกินดอกมัวแต่กินอยู่พอดีมื้อ
แม่นอยู่ กินบ่ได้พ่อแม่พี่น้องแต่นี่ก็มืดก็ค่ำแห้งแล้วนี่
ดอกใหญ่เติบอยู่
นะ
ดอกใหญ่ก็ใหญ่เติบอยู่
ตะโปติเปะ เห็ดผึ้งหวาน คันไปโดนก็นี่ก็คือเสียน
นี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว
หืม บ่ยาวอยู่บ่ทางนั้น ขายาวๆได้มาทางน้ำหนองพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็ขาอวบอยู่นี่ แต่ว่ามันลังสั่น ทางผลก่อนจ้ะ เหี่ยวไปหมดเลย
หยังวะ โอ้โอ้ห้อยเพิ่นมีคนมาเล่มแล้วตัวนี้
พี่ละไม่ละเห็นพี่สุวรรณว่า
แม่น เห็ดตัวนี้มันก็กินแซ่บ
แซ่บพันแล้วมักอยู่อันเฮ็ดอันนี้ มักคักเลย แหงคักขนาดน้องเลย
อืมก็ยังวะ แล้วสิใหญ่ให้เฮาได้เก็บบ่
นี่ไงดอก
บ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ก็ไปหาเก็บป่าอื่น
แม่น
นี่ข่อย
พี่จ้าสิพามาเอาพี่ ขาอวบๆเพีย พุ่นน่ะทั้งสี่น่ะ มักอยู่เนี่ย พุ่นน่ะ ขาสั่นๆแต่ว่า ส่งมีน้ำมีนวลก็มอง ทั้งๆที่เก็บมาอยู่ทางนี้ ครับ
มีส่งสดบ่
ส่งสดกว่าอยู่นี่มองนี่พุ่นน่ะ ขาเพิ่นน่ะส่งสิมีหน้ามีนวลอยู่ได้น้อง
ส่งสดกลัวเลยเนาะ
แม่น
เออส่งสดอยู่หมู่เอากระปาเดียวกันเลยล่ะ
พุ่นน่ะ กับป้าเดียวกันแหละมันก็เกิดเป็นย่อม
เป็นแนวนี้
จังวะ
หนึ่งสดหมองหนึ่งอันแข็ง
เอาสงสัยตรงนั้นมันบ่มีหมอดน้อง
ใส
มองนี่มันเกิดอยู่น้ำหมอดนี่มันก็เลยไข้แน่นี่เต็งตึง
ก็เลยไข่แน่เนาะ
อืม หนุ่มเอาพ่อแม่พี่น้องเลย มืดคำเก็บเทละดอกลีลาพอดีบ่ได้ละ ว่ามืดว่าคำ
ออกหลายเลยเนาะน้ำมูนี่
อืม ว่ามืดว่าคำผู้บ่าวขี่จักรยานขึ้นอยู่มึงเห็นบางบางหนึ่งนะ เอาลูกกูล่วง <laughs> น้องคอยคุบเขียดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นก็แม่นเอี้ย
ไอ้ตัวกระตาเฮ็ดขอบ่ขวาง
ไงเจ้าน่ะเสี้ยนคักกันยังวะ
หือ
ข่อยก็เสี้ยนคือกันในมื้อนั้นข่อยล้มมันว่าซั่นข่อยก็ยังบ่อนบ่อน ข่อยก็ยังบ่อน กระตาข่อยยังบ่ขวม มาหาพี่เอามองละดอกสองดอกนี่มันจังอ้วน <laughs> มองเนี่ยมองละดอกสองดอกเนี่ย <laughs> โอ้ยอันนี้จนว่าเฒ่า
เสียงอึกอึกอึก เสียงเก็บเห็ด
เสียงวิ่งสู้ฟัดเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเล่มเก็บมองมองละดอกอยู่ดอก
เก็บอยู่หม่องหนึงกล่องอยู่หม่องหนึง
ว่าคือกันแหละน้องเอ้ย บ่แม่นแต่เจ้าเลย
ถ้าก็เห็นแต่ของนี่ล่ะ
<laughs> เห็นเจ้าก่อน พี่เป็น พี่เป็นดูอยู่ <laughs> พี่ฮู้อยู่ บ่แม่น บ่แม่นเจ้าเพิ่งฮู้แล้วข้อยเป็นแต่โดนแล้ว ข้านก่อนพ่อแม่พี่น้องไป อ้าวฝนลิ้นน้องเอ้ย
ก็จังว่าลิ้นลงมาแล้วสิได้ซื่น
ปอแปะปอแปะใส่หัวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกห้ามหัวสองพี่น้องแล้ว อื้อ
ถ้าปานนั้นพวกพวกเจ้าไปหาหุ่มมากลางเด้อ อัน <laughs> ไปหาหุ่มมากลางฝนตกใส่หัวแล้วบ่สำบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่ได้มีออกไปเก็บเห็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ้าวน้องจอยน้องแพทไปไส น้องก็สิหนีไปเที่ยวบัดนี้
น้องก็สิหนีไปเที่ยวอีกแล้วนี่แต่ใหญ่ไปเที่ยว น้องสิไปสวีทวีดวิวกันอีกแล้วสอง อ่าบ่แม่นอีกแล้วล่ะตอนแรกไปเป็นกลุ่มเป็นขโยง
อืม
ปัจจุบันสิไป
ไปสองต่อสอง
สองต่อสองผู้บ่าวกับผู้สาว
เขาจะไปสองต่อสองสองหนุ่มสองสาว
อืมคักจ้ะเนาะ
หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มสาวหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวสันดอกเอ้ย บ่แน่ได้
สองหนุ่ม
สองหนุ่มสองสาวคน
สองหนุ่มสองสาวเจ้าสิพาไผไปพวกเจ้าสิคนผู้ใดไป
บ่ได้ บ่ได้ค้นผู้ใดดอก อู้นี่มันก็หลายอยู่เด้อเนาะ
มันหลายอยู่
ขอยมาเอาอุ้มนี่ซะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขอยมาเอาอุ้มนี่ซะ
กลุ่มไหนก็เอาไปเลยจ้า
นี่บ่ที่เจ้าว่ามันมันมันสั่นนะ
เออ เทตุปุอยู่มันก็ก็สดชื่นเนาะ
เล่มเอาซะกัน
เล่มเลยเล่มเลย สิพาขึ้นไปเล่มทั้งทั้งพี่ จักมันคนจักมันหยังมาเคลียร์เละตุ่มเปะมาเนี่ยเดี๋ยวตีมือเลย
เฮ็ดตีมือหักเลย
ใครมันเล่นเห็ดเราเนี่ย
แม่นพวกเฮาเนี่ยบ่ย่างเหยียบ
บัวพันในยางมา
บ่
ทางนี้อยู่ได้น้องเอ้ย
ย่างย่างกับเบิ่งอยู่เพราะว่าฮู้อยู่ว่าเพิ่นขึ้นเนาะ
แมน แมน
ย่างกับพากันเบิ่งอยู่เห็นว่าก็ได้
เหยียบบ่ได้ได้หัวใจสลาย หัวสิบ่มีหม่องเก็บ
มันสิบ่มีหม้องเดี๋ยวมาเล่ม
แมน
อันนี้ป้าใกล้บ้านนะจ๊ะ น้องหน้าหน้าเห็นมันโพดเห็ดลงเนี่ยคุณลาเพจน้องหน้าหน้าว่าปลาไหนอะพี่
ป่าใกล้ป่า
แท็กก็เลยว่าอันปลา หลังบ้าน ญาติพี่จอยก็เลยว่า
<laughs>
ปลาหน่อยๆนึงดอกน้องหน้าหน้าเอ้ย
ทอดจอมก้อยน้องละ
พอสองก่อนนี่แหละ ก็เดี๋ยวมาเล่มกันสองคน
พากันนะ อืม
บางเทื่อกับว่าเป็นสองคนหรอกบางเทื่อขึ้นมาคนเต็มป่าอยู่
แมน บางเทื่อขึ้นมาคนเอาคนเอาไปสิเบิดแล้ว เจ้าของจังได้มาเล่มขี้เก่าเขาเจ้า
พากันเฮ็ดงานอยู่
ผลผู้บ่าวมาเรียนเฮ้ยเฮ้ยผู้บ่าว เพียงเจอไอ้หนุ่มหนวด
เอ้าเจ้าคือมาแลนจังซี่ ไฮ
<laughs>
แล่นขึ้นเขาค่ะแถวมาราธอน
เธอ
โอ้ย
หน้าตาอายไหม
มีขอนบ่ใหญ่
ฮะ
มีขอนบ่ เหมาะหัวเอาไป
<laughs> จะไปทุบมันสิเน่า
สิเหมาะหัวเอาไปให้พ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เรื่องของเรื่อง
เอาขาเอาเสือกผูกขาหลดเหมาะหัวมันก็เน่าทันตัว
ลากเอาเลยเนาะ
เออลากเอาเลย อ้าวน้องเอ้ยแห้งเบาแห้งตกใส่หัวบัดเทนี่
ฝนหรอบ่
เออ
ฝนเทลงมาเทลงมา ให้ป้าคอยเปียกป้าคอยเปียกป้าคอยเปียก
ให้เฮ็ดข่อยแชะ <laughs> ข่อยแชะ
คอยสิได้มาเก็บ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 
อืม โอ้ย
หูแล้วว่าเห็ดเฮาเป็นหยัง
เป็นหยังคะ
ผู้บ่าวนี่ล่ะแล่นเหยียบ
แมนบ่
แม่น
สงสัย
แล่นเหยียบ
พวกเขาเจ้ามาเล่นเกมเล่นหยังกัน
เออเขาเจ้าก็เลยเหยียบ เขาบ่ฮู้ดอกว่าเป็นเห็ดเนี่ย
บ่เขาบ่ฮู้ว่ากินได้ซ้ำ
มันดอกน้อย ถ้าบ่สังเกตเขาบ่เห็น
เขาบ่เห็นซ้ำนะ มันน้อยโพด
เขาเหยียบเลย หลายเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายนะคะ
ได้หลายอยู่
อุ้ยพอใจอยู่จ้ะได้หลายเติบอยู่ คักคักอยู่
ค่ะเลือดเลือดสมันตัน
มันเบิดละไปหมองมาเล่ม มีอีกบ่ ทางฝุ่นมีบ่
มีมีมีย่างไป
มามาเบิ่งมาเบิ่ง
ย่างไปเดี๋ยวเริ่มเอาดอกสองดอกนี่กัน ใช่ละ พี่จะอ๋อ
มองฝุ่นน่ะมันหลายอยู่เนาะแต่ว่ามัน
แมน ตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปจักหน่อยแล้วก็ขวา พุ่นนะจ๊ะ ว้า ขวาขวาขวาลงไปขวาลงไปขวาลงไป <laughs> ขวา ขึ้นไปยังทางซ้ายน่ะขวาน่ะ <laughs>
เฮ็ดอิหยังเอาออกซะ เฮ็ดอิหยังบ่ฮู้
พ่อแม่พี่น้อง
หาภาพสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องก่อน โอ้ยนั่นขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
พุ่นน่ะ จานน้องเก็บอยู่มาหมด เหงาหมดซะก็
น้องก็ย่านน้องก็ย่านเอื้อยหยุมเอื้อยน้องก็
<laughs> น้องน้องยุ่มแล้ว พากใหญ่กูยุ่มกูยุ่มกันนะ
อาจจะอย่ามาเหยียบข่อยเด้อเอ้า คือเท่แท้ให้
เจ้าน่ะก็ โอ้พูดทิ้งแต่นักนี่ได้ ที่ได้ไฟเซ็งทิ้ง
Ude at finde svampe.
Yeah.
Yeah.
Det er også en, man kan godt se dem omkring, at de. Hvad hedder dem, I finder?
Det er Tat Kantal.
Okay.
Kender du den?
Øh, ja, jeg har set prøvet det et par gange.
Ah.
Jeg spiser det ikke så tit.
Nej, den smager rigtig godt. Læg på panden med smør.
Det skal ikke være dem der.
นาย
Nej, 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 nej. <laughs> Måske jeg laver til dig. <laughs> Nej, nej, nej. Ja, tak for det.
ที่เชื่อวิก
<laughs> Ja, tak i lige måde.
อีลีโมย ฟิกช็อกกว่าที่
เออ
เบรกหัวซักหัวทำ
ก็เลยตุนเขาเนาะ
เออนี่แล้วก็พวกพี่พี่มาสิทักพี่เห็นเขามาแล้วเราพี่อย่างเขาหัวซักก็ว่าแม่นยังดัก
ข่อยข้างนองกะอัธยาศัยดีพอแต่เห็นคนกับฝ้าวให้เพิ่นว่า
ฝ้าวให้ที่ทางพุ่นกับเบรกจึกหัวซักหัวความ
ทางคุณเขาเบรกจึกสิหัวสาหัวผมนี่มาเอาพี่เอ้ย แต่อยากหัวม่วนตัวล่ะเจ้าบ่าว อันผู้บ่าวน้อยเมื่อกี้เราอยากอาย แล้วฝ้าวไปว่าสันฝ้าวแล่นหัวสาหัวขวา
ทางนี้เล่นจิกแล้วปัจจุบัน
จิกก็โลดเดีย เป็นหยังคือสิจิกเอาเพราะว่า
ขานกันขี่พวกนี้นี่
อืมขี้ขานขี้เงียมันบ่
อืม
เลิศอยู่เห็นมาก็ได้
พ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าจะไปเบิ่งเฮ็ดน้องก่อน
โอ้ยข่อยยุมเอาบักหันค่ะ มาเบิ่งเด้อพิงเงียที่ได้หลายๆเนี่ยบ่ต้องอันนี้แล้ว ข่อยได้หลายค่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง
พ่อแม่พี่น้อง
ถ้าบ่เบิ่งก็สิเสียใจ
เฮ็ดน้องคอยแนมไปเขียวมลืมอยู่ แซวกันเนี่ยบัดนี้ แซวกันแล้ว
เจ้าบ่ต้องห่วงเราหยุม เรามือหยุมเราหยุมมาแต่พิงเงียเขาบ่เบิ่งทีละ ได้ก็คักอยู่เห็นว่าก็ได้ บ่มีผู้บ่าวมาให้แซวอีกบ่มื้อใดเพิ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระตาน้องค่อยเบิ่งขี้เหงื่อแล้ว
มึงห้องใหญ่ข่อย
น้องของแย่เพิ่น
สะอาดสะอ้าน เก็บออกก่อนเว้ามาแล้วก็ได้
เอาแล้วบัดนี้
เก็บเหียก่อนพี่น้อง
เก็บขี้เหงื่อออกพ่อแม่พี่น้อง
แกงร่วมนี่กันนี่ล่ะให้เรากินเลยให้ยายจอย
กินคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แกงพิงเหียให้เรากินแล้วสด
ขี้ข้านแยกออกพ่อแม่พี่น้องสดยำมัดคือเก่า
เราสดเอาเป็นเราสดคักสดแน่สดให้แม่ลูกอ่อนพุ่นล่ะอืม
สดคักสันแล้ว
หลายก็งามอยู่ได้ละยาย
อืม
ว่า
หมดแล้วก็สิบ่ได้ยังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดอันนี้ พุ่นนะ เห็นบ่นี่เห็ดผึ้งหวานเนี่ยพุ่นน่ะ เพี่ย ลงไปจัดการแม่แม่น้องข้างพุ่นเกิดแน่แล้วประเทศนี้พุ่นน่ะ เพี่ยมาเบิ่งเพี่ย เพี่ย
ว้ายข่อยข้างหลังเจ้านี่สองดอก
นั่นเห็นบ่เฮ้ย
เย้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอาละประเทศนี้มาจ้ะ เก็บสิค้ารออะไรพุ่นน่ะ เอ้ยสุดยอดอีหลี มาจ้ะเก็บ
มามาเอี่ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยอยู่ว่าสั่น น้องก็ว่าใส่ละเอี่ยแพ้แพ้แพ้เพิ่นว่า
เพียคือมาพักมา
เพียก็พักสิพี่
เพียก็ไปพักสิเข้าเจ้าบ้าน
เพียก็พักสิคะเนี่ยมาแพ้แพ้แพ้ละ
มามาเพียเพียนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ต้องบอกไหมพ่อแม่พี่น้อง
ลมมากเลย
นี่
ลมคักใหญ่เอ้ย
ฮะนิ่มปะ นิ่มอยู่ มันขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ คำมืดปืดตาแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ พอเอาจะดอกนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องพ่อนะ ดอกหนึ่ง นิดหน่อยนิดหน่อยงัดเอาหมดแล้วมือนี่ มืดคำแล้ว <laughs> ฮะ เสียกันซุ่มปั่นจักรยานนะคะ ซุ่มใช่ใช่ปั่นจักรยานพ่อแม่พี่น้อง เอาเอาลูก โอ้ยเข้าเจ้าตัดขาถิ่มแล้วเน่ละนาดอยู่พ่อแม่พี่น้อง สามสี่ดอกอยู่มองนี่ โอ้ยเข้าเจ้าเอาไปแล้วพุ่นหนึ่งสองสามสี่ดอกอยู่ข้างล่างจอนี่ บ่ได้ลงมาทางพี่ เข้าเจ้ามาเอาไปหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ ขาเห็ดขาเห็ด ขาเห็ดผึ้งหวาน โอ้เน่าจ้ะ เอาทั้งสี่เด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัย ที่ตัดบ่งงบ่งาม
อืม นั่นบ่เหลือจากเขา
นั่นแหละเลือดจากเขาอ่ะนะ
ใครอยู่ น้องก็ได้ส่ำนั้นล่ะมัน
เลือดจากข้าเจ้าก็ได้ซ้ำนี่แหละนั่น
มันก็เลิศอยู่
จนหอดหมวกกักพ่อแม่พี่น้องเลย
เกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้เล่มมัน ได้
อืม
ได้เฮ็ดไอ้ ผึ้งหวาน ห้าดอกหกดอก
ของน้องได้หนึ่งดอกสองดอก สามดอกสี่ดอกก็ไปเก็บอันนี้แล้วก็เห็ดผึ้งเลือดดอกหนึ่งแล้วก็ เห็ดเกาลัดดอกหนึ่ง น้ำบ่มีเห็ดนับดอกกันพี่น้อง <laughs> ยามเห็ดหลายๆโอ้ยพี่น้องมันเน่า มันหมวกมันผู้ใดบ่กินเด้อนอนเพิ่นว่าเด้
อืม
พ่อแม่พี่น้องนี่เว้าถือใจเว้าอีกก็ถืออีกเว้ยหัวนั่งหัวหล่อเลยอ่านอ่านคอมเมนต์ ยามบ่มีเห็ดนั่น อันสวยเลือกบ่ได้เพิ่นนะ <laughs> เฮ้ย
ขอท่าแต่ละ
ขอทายดีแล้วสวยเลือกไม่ได้พี่น้องจ๋า โอ้ยพ่อแม่พี่น้องสิพาเมื่อแล้วล่ะบัดนี้
เลิศแล้วเลิศแล้ว
หวาย จำนี่ก็แซ่บแล้ว อ่านกินเลย
เก็บไปนำ เฮ็ดเอ่อเอาเมนูใส่หัวไปนำ
อืม บ่ได้คิดใส่หยังคิดใส่แต่แกงหน่อไม้
ทำอะไรกิน แม่นอยู่
มันแซ่บ
แกงหน่อไม้นี่แซ่บ
อ่อนอั่วรั่วไปเลยเนาะมันอ่อนแล้วมันเฮ็ดให้แบบ
ที่สุด
เวลากัดไปถึกดอกเห็ดเห็นไหมพี่จอย
แม่นอยู่
ถ้าอยู่มื้อนั้นได้มาเครื่องถุงมาแกงใส่ร่วมกัน
ไม่เอาไปแกงใส่เกลือ ของเอกคือสิบ่ขี้ฝุ่นหลายคือของน้อง
โอ้ยของน้องหลายขี้ฝุ่น ของน้องที่
ของใหญ่ของใหญ่บ่หลายพ่อแม่พี่น้อง
ของน้องที่หลายน่ะหลายขี้ฝุ่น
ของน้องอันมีแต่ขี้
ที่ว่าได้หลายๆน่ะนะ
ของเอียนี่เลิศละพอละ
ไป พ่อแม่พี่น้องไปเมื่อแล้ว พาเมื่อแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์
เห็นบ่
ที่ไม่ให้สองเอ่ยน้องด้วยจ้ะเด้อขอลูกที่มวนแท้ มวนมาก
ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน
แม่น ห้ามจน
สู้ๆนะจ้าเด้อ ทางอันเมืองไทยทางน้ำท่วมก็ขอให้พ้นรอดปลอดภัย
อืม
สุขคนเด้อจ้าเด้อ รักษาสุขภาพร่างกายพ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่นี่ก็อยู่ทางนี่ก็ได้แต่แค่ได้แต่ส่งกำลังใจไป ให้คือจังพ่อแม่พี่น้องส่งมาทางนี้ทางนี้ก็ส่งไปทางนั้นพ่อแม่พี่น้องจ้าสู้ๆไปนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง เนาะ
แม่น
โอ้ย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเสียเบิ่งเห็ดเด้อ
สู้นะสู้นะ
มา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 เบิ่งเห็ดไป